เป็นประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันพันเอกหญิงกอบกุลโภควรรณวิทย์รองหัวหน้ากลุ่มงาน นโยบายและแผน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามผู้รับผิดชอบโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้ป่าความมั่นคงมีความเข้าใจในการดำเนินงานและขับเคลื่อนแผนงานโครงการ และพัฒนาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนความรู้ของเครือข่ายป่าเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ 2. เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ของป่าเพื่อความมั่นคงขยายผลไปสู่ประชาชนในชุมชนเป้าหมาย 3. เพื่อเป็นการปรับปรุงฐานข้อมูลเครือข่ายป่าเพื่อความมั่นคงของกรมน.จังหวัดสุพรรณบุรี ในการดำเนินโครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่งในครั้งนี้
โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ จากการรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการปราชญ์ร่วมใจสร้างสรรค์ไทยเป็นหนึ่งนั้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน งานและพัฒนาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของเครือข่าย
ถ้าทำน้ำชีวภาพ คุณก็ลองเอาถังอะไรมาตั้งอะไรบ้างทำอะไรบ้างอย่าให้พอเขาไปดูไปเปิดดูก็แข็งกระโดกอยู่เปิดไปมาไม่มีอะไร ลองดูเรื่อง <coughs> ปลูกพืชผักสวนครัว คุณก็ลองทำแปลงดู เนี่ย ต้องทำตัวให้เป็นปราชญ์นะครับ อยู่บ้านก็ทำตัวเป็นปราชญ์ด้วย ตอนนี้ทุกคนคงจะเก่งในด้านต่างๆเก่งด้านโน้นด้านนี้